รายการสวัสดีเมืองไทย โดยดร.ศิวพร ศรีศักดินันท์
รัฐบาลได้ใช้มาตรการทางภาษีสร้างแรงจูงใจเพื่อดึงคนเก่งกลับเข้ามาทำงานอย่างประเทศไทยค่ะ ที่ประชุมครม.เห็นชอบมาตรการภาษีในการสนับสนุนคนไทยที่มีศักยภาพในการทำงานในต่างประเทศให้กลับเข้ามาทำงานอย่างประเทศไทยค่ะ ซึ่งจะได้รับสิทธิประโยชน์ทางภาษีทั้งลูกจ้างและนายจ้างนะคะ โดยเรื่องของภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาสำหรับลูกจ้างตามคุณสมบัติที่เสียภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาในการหักภาษีณที่จ่ายสูงกว่า 17% ให้เหลือแค่ 17% ของรายได้ค่ะสำหรับเงินได้พึงประเมินที่ได้รับเนื่องจากการจ้างงานของบริษัทหรือห้างหุ้นส่วนนิติบุคคลที่ประกอบกิจการอุตสาหกรรมเป้าหมายตามกฎหมายกำหนดโดยต้องเป็นเงินได้พึงประเมินที่ได้รับตั้งแต่วันที่กฎหมายมีผลบังคับใช้ถึงวันที่ 31 ธันวาคม ปี 2572 ค่ะและหากเป็นเงินได้นิติบุคคลสำหรับนายจ้างนะคะบริษัทหรือห้างหุ้นส่วนนิติบุคคลที่ประกอบกิจการอุตสาหกรรมเป้าหมายตามกฎหมายกำหนดสามารถหักรายจ่ายที่จ่ายเงินเดือนตามสัญญาจ้างแรงงานของลูกจ้างตามคุณสมบัติระหว่างวันที่กฎหมายมีผลบังคับใช้ถึงวันที่ 31 ธันวาคม 2572 ได้จำนวน 1.5 เท่าค่ะมาตรการภาษีดังกล่าวจะมีกำหนดระยะเวลาดำเนินการดังนี้ค่ะมาตรการมีผลบังคับใช้วันถัดไปจากวันที่กฎหมายประกาศในราชกิจจานุเบกษาผู้เข้าร่วมมาตรการภาษีดังกล่าวจะต้องเดินทางกลับเข้ามายังประเทศไทยตั้งแต่วันที่กฎหมายมีผลบังคับใช้ถึงวันที่ 31 ธันวาคม 2568 นะคะผู้เข้าร่วมมาตรการภาษีดังกล่าวสามารถใช้สิทธิประโยชน์ทางภาษีได้ตั้งแต่วันที่กฎหมายมีผลบังคับใช้ถึงวันที่ 31 ธันวาคม ปี 2572 ค่ะ